ตองก้อน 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 สวัสดีครับพ่อไปไหน
พ่อไปในเมืองครับ
อ๋อ
ก็ไปรับน้อง
ปิดปิดประตูหน่อยได้ไหม ได้ เสียวจะไปจับไอ้ตัวนู้นกลัวโซ่มันตึง ไอ้ก้อนใช่ไหมตัวนี้ชื่อ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค เออจะได้ถ่ายตั้งใจหน่อย โอ้ระวังระวัง โอเคแล้วนะ อย่าหลุดนะเว้ย ไอ้ก้อน มันให้วันก่อนซื้อซื้อไก่มาให้กินมันยังดีๆอยู่เลยนี่มันให้ป้อนกับให้ป้อนกับมือด้วยนี่ แต่วันนี้อะไรวะ ไอ้ก้อน จับสักหน่อยนี่ ดูนะ มันมันมันเลือกมันเลือก จะจับมันสักหน่อยดิ มันเหลือกมันเหลือกตายเลย น้องน้อง น้องลองจับหัวมันไปนี่ขอจับขอจับมันสักนิดดิ จับหัวมันจับจับหัวไปแล้วก็เอาเอาตูดมาเอาตูดมา นี่นี่นะครับอ่าเรื่องจับนะนี่โอ้ โดนเหรอโดนเหรอ โดนไหม